พี่หอมจะมาเล่าประสบการณ์จากการทำเซตผิวไอดอลเองนะคะ คือปัญหาหลักๆของพี่หอมเนาะเนื่องจาก เราเป็นวัยลักษณะ aging แล้วนะคะ อายุ 40 ขึ้นแล้ว สิ่งที่เห็นได้ก็คือเรื่องปัญหาผิวรูขุมขนและลักษณะ fine line เล็ก ๆ ที่เป็นเรื่องของงานผิวผิวแห้งนะคะ หลังทำนะคะ รอยเข็มรอยแดง ๆ จะอยู่แค่ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ที่พี่หอมสัมผัสเลยก็คือหลังทำ1วันเราก็สามารถแต่งหน้าอะไรได้เลย ผิวจะเริ่มเห็นคือผิวดูชุ่มชื้นขึ้นนะคะ fine line เล็ก ๆ หรืองาน skin ดีขึ้นก็คือหลัง 2 สัปดาห์ ราคา 9,999 สำหรับเซตผิวไอดอลอาจจะรู้สึกว่าแพง แต่จริง ๆ ค่อนข้างคุ้มค่าเพราะว่าอะไรคะ เราได้หัตถการทั้ง 3 รายการ ไม่ว่าจะเป็น IV Drip Premium อาริฟชาร่าแล้วก็งาน Skin Booster 4 cc ปกติราคาอยู่ที่ประมาณ 25,000นะคะ คุ้มค่า คุ้มค่าจริง ๆ กับผลลัพธ์ที่ได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานผิวงานยกกระชับ ถ้าคนไหนสนใจลองมาปรึกษากับทีม Beauty Consult กับพี่หอมที่ Mona Clinic ก่อนได้นะคะ พูดถึงว่าราคากับผลลัพธ์และความคุ้มค่าพี่หอมว่ายังไงสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้แน่นอนค่ะ